สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ Runnercart.com นะครับและวันนี้อยู่กับผมแอดมินชัยและนี่ฮะ
แอดมินอุ๋ยค่ะ
นี่ วันนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าเราจะมาคุยกันเรื่องรีวิวรองเท้า Hoka One One Arahi 4นะครับเป็นรองเท้าสำหรับคนอุ้งเท้าแบนเป็นรองเท้าในหมวด Stability ก็เลยต้องเชิญแอดมินอุ๋ยมาเพราะแอดมินอุ๋ยอุ้งเท้าแบนนั่นเองนะครับ Hoka Arahi 4เดี๋ยวมาเจอกัน นี่ฮะอยู่ในมือผมแล้วนะครับนี่คือ Hoka Arahi 4นะครับแต่ก่อนอื่นเรามาเกริ่นกันก่อนเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแอดมินอุ๋ยเอา arahi 3 ไปใช้เดี๋ยวอัญเชิญ arahi 3 มาก่อน
มาแล้วนะคะ arahi 3นะคะ ตัวนี้ชอบ feeling นะคะ วิ่งสบาย
วิ่งสบาย
ใช่ แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยไม่ได้มีความนุ่มไม่ได้ยวบจนเกินไป
ไม่ได้นุ่มไม่ได้ยวบเกินไป
ใช่มีรู้สึกถึงแรงเด้งส่งดี แต่ว่าเหมือนจะเจอแจ็คพอตอะไรบางอย่าง
จะแจ็คพอตด้วยแจ็คพอตอะไรครับ
ตรงบริเวณส้นเท้าค่ะ
บริเวณส้นเท้า
มันกัด
มันกัดเลย
แต่คิดว่ามันน่าจะแบบเป็นเพราะว่าตัวโครงพลาสติกที่อยู่บริเวณ heel cup เนี่ย มันน่าจะแบบโค้งเกินไป
โค้งเกินไปตรงไหนนะตรงไหนนะ
ใช่ ตรงบริเวณช่วงเนี้ยค่ะ ช่วงแถวๆ
อ๋อบริเวณช่วงนี้
ใช่ใช่ใช่
คือด้านในปกติแล้วจริงๆแล้วมันจะมีโครงพลาสติกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เพื่อที่จะเพิ่มความมั่นคงแต่อันเนี้ยโครงพลาสติกตรงเนี้ยมันยื่นออกมามากเกินผิดปกติก็เลยทำให้มันไปขูดกับเอ็นร้อยหวายซึ่ง คู่อื่นๆไม่เคยมี เพื่อนๆคนไหน complain เรื่องนี้มาเลยมีแอดมินอุ๋ยแจ็คพอตคนเดียวเรื่องของการ support อุ้งเท้าเป็นยังไงบ้างของตัว arahi 3
Support ดีนะคะ คือตัวเนี้ยในส่วนของ J-frame เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราถ่ายน้ำหนักไปในจุดที่เหมาะสมมากขึ้น คนที่มีอาการเท้าแบนเท้าล้มเนี่ยกระดูกในช่วงบริเวณหน้าแข้งเนี่ยมันจะโก่ง
อ่าฮะอ๋อ
ทำให้การ ลงน้ำหนักเนี่ยมันไม่ปกติ
อ๋อ
ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บช่วงบริเวณนั้นได้อุ๋ยก็เป็น
อ๋ออ๋อ
นะคะก็ พอใช้คู่นี้ปุ๊บ
อืม
ก็รู้สึกว่าอาการเจ็บเนี่ยลดลง แล้วก็แรงกระแทกบริเวณข้อเท้าเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้สึกก็ทำให้วิ่งสนุกมากขึ้น
อ๋อ มาดู arahi 4กันบ้างเป็นยังไงมีอะไรปรับเปลี่ยนมาบ้างแอดมินอุ๋ยมาเล่าให้ฟังครับผมและอยู่ในมือพวกเราแล้วนะครับตัว arahi 4นะครับผมมาเริ่มกันทีละส่วนดีกว่า ไล่เรียงกันไปตั้งแต่ด้านบนลงไปด้านล่างนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างกับตัว arahi 4ตัวนี้นะครับ
เริ่มจาก upper เลยดีกว่าเนาะ
เริ่มที่ upper เลย
ตัว upper นะคะ ออกแบบเรียบง่ายเหมือนเดิม เพิ่มตัว TPU ตรงนี้ด้วย
อ๋อคือเพิ่ม TPU ตรงบริเวณส้นเท้า
ส้นเท้าด้วยใช่
ให้มันแบบ มั่นคงแข็งแรงขึ้นนะ
ใช่ค่ะแข็งแรงขึ้นใช่รูระบายอากาศเนี่ยมีเยอะขึ้นด้วยใหญ่ขึ้นด้วย
อ๋อ อืม อ๋อ
บริเวณ midfoot เขาก็เพิ่มมาให้ด้วยจากที่รุ่น3ไม่มี
แสดงว่ารุ่นนี้การระบายอากาศ
มัน ดีขึ้น
แล้วตัวส้นเท้ามันมี TPU ตรงนี้ขึ้นมาหุ้มไว้แล้วมันแข็งมันมั่นคงมันแบบล็อกส้นเท้าได้ดีขึ้นไหมครับ
ก็ล็อกส้นเท้าได้ดีขึ้นนะคะรู้สึกว่ามันกระชับมากขึ้น
อืม อืมอืม
ไม่มีการแบบหลุดเลย
เชือกรองเท้าอะเชือกรองเท้าเหมือนเดิม
เชือกรองเท้าเหมือนเดิมเป็นเชือกแบบแบนก็แน่นหนาดีไม่มีหลุดตัวลิ้นรองเท้าก็ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะไม่ได้รู้สึกถึงแบบแรงกด
เป็นแบบแบน อืม
บริเวณลิ้นรองเท้าเลย
ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น midsole
Midsole ตัวนี้เป็น EVA
EVA foam ก็คือเป็นวัสดุ
โฟม ใช่
ที่ทาง Hoka
ใช้กับทุกรุ่น
ชอบใช้กับทุกรุ่น
ตัวนี้ก็รู้สึกว่ามันมีความนุ่มขึ้นนะคะโฟมตัวนี้ใช่กับ
นุ่มขึ้นกว่าตัว 3
ตัว3แต่ว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกแบบนุ่มจนมันยวบหรือว่าจมการคืนตัวดี
อืม อืม
จังหวะวิ่งก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันกินแรงอีกจุดหนึ่งที่ยังคงเส้นคงวาเป็นจุดขายของ
อืม
Hoka ก็คือ
คือตัว Early Stage Meta Rocker ก็คือมันจะเชิดบริเวณด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังทำให้การจังหวะลงเท้ามันแบบ smooth ไหลเป็นรอบๆไปนะครับ
แล้วก็มาในส่วนของ outsole
เอาโซ
ก็ยังเป็น rubber lightweight
ก็เป็นแบบเป็นยางที่ชอบนิยมใช้ทำรองเท้าเป็นยางวัสดุยางน้ำหนักเบานะครับ
ค่ะ
ก็ยึดเกาะเป็นไงบ้างคู่นี้
ยึดเกาะดีค่ะไม่ลื่น
อืม
ก็ ไม่ว่าจะพื้นเปียกพื้นแห้งก็เอาอยู่เราลืมพูดถึงเรื่อง สำคัญ
ไม่ได้ลืม แต่ว่าของเด็ดมันต้องอยู่ สุดท้ายครับผม
สุดท้าย
นะฮะก็คือตัว J-Frame Technology นั่นเองนะครับตัว J-Frame Technology มันก็คือตรงไหนนะครับเอ็มเป็นอุ๋ย
ตรงนี้ค่ะ จื๊ด ตัว J ก็คือมันจะอยู่ตรงบริเวณอุ้งเท้านะคะมาจนถึงส้นเท้า
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะอ่า
ตัวนี้จะเป็นไกด์ นำเท้าเรา
อืม
ให้วางในตำแหน่งที่เหมาะสมมากขึ้นทำให้มันไม่บิดซ้ายขวา
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยทำให้การวางเท้ามั่นคง
อืม
ไม่ล้ม
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ใช้งานไอตัว J-Frame นี่ทำหน้าที่ของมันได้โอเคไหมครับ
ตัว J-frame เนี่ยถ้าเกิดใครนึกไม่ออกนะคะว่ามันทำงานยังไงคือมันตัวนี้มันจะทำงานด้วยการค้ำเท้าเรา
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ตรงจุดที่มันล้มนะคะค้ำไว้ไม่ให้มันล้มช่วยดันให้การถ่ายน้ำหนักอยู่ในจุดที่เหมาะสม
อ่า และนี่คือทั้งหมด
ของ
ของ arahi
4
4 นะครับ
คู่นี้นะคะ
ทีนี้ มารีวิวจากการใช้งานของแอดมินอุ๋ยกันบ้างว่า เป็นยังไง
ตัวนี้นะคะชอบ feeling มันเลย
อืม
เพราะว่ามันเป็นรองเท้า stability ที่
อืม
ไม่หนัก เพราะว่า
ไม่หนัก
ในหลายๆยี่ห้อเนี่ยมันจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ
อืมอืม จริง
ตัวนี้
อืมอืม
น้ำหนักค่อนข้างเบา ในส่วนเรื่องการระบายอากาศก็ด้านบนเนี่ยระบายอากาศค่อนข้างดี ไม่ได้รู้สึกร้อนหลังเท้าเลยแต่
อืม
มันมาร้อนตรงอุ้งเท้าแทน
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิ
มันร้อนยังไงมันร้อนยังไงครับมันร้อนยังไง
คือมันจะเริ่มร้อนสักประมาณกิโลที่5หรือว่าวิ่งสักประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มร้อนก็อาจจะเป็นแบบเกิดจากการแบบที่เราวิ่งแล้วมันเสียดสีอยู่ด้านในแล้วมั้งคะก็เลยเกิดความร้อนสะสมตรงจุดนั้น
อ๋อ อ๋อ มันมีผลกระทบอะไรกับการวิ่งนะครับ
ไม่ค่ะมันเกิดความรำคาญมากกว่า มันจะทำให้เราแบบรู้สึกวิ่งไม่สบาย
แต่ที่คุยกับเพื่อนๆที่ซื้อไปนะครับก็ยังไม่เคยมีใคร บ่นมาว่าเฮ้ยมันร้อนบริเวณ ฝ่าเท้าเลยหรือว่าแอดมินอุ๋ยจะเจอแจ็คพอตอีกแล้ว
ในส่วนของ heel cup นะคะ
อ่าฮะ
ที่เราเจอแจ็คพอตจากรุ่น3เนี่ย
อืมอืม
ณรุ่นนี้เราถือว่า lucky
อืมอืม
ค่ะก็คือมันไม่เกิดการกัดขึ้นมาใส่สบายมากขึ้นนะคะสามารถใส่วิ่งยาวๆได้ด้วย
อืม อืมก็คือเนี่ยผมลองลูบๆดูแล้วเนี่ยคือ ไอ้ตรงพลาสติกตรงนี้มันไม่ได้ยื่นเหมือนของคู่แอดมินอุ๋ยตัว arahi 3ที่ผมลองจับดูมันยื่นออกมาแบบ เยอะมากโอ้โห จับแล้วรู้เลยเสียดสีแน่ไอ้คู่นั้นแต่ไอ้คู่นี้แบบเรียบเลยเรียบเลยคู่นี้โอเคครับนี่ feeling ของ ตัวการ support อุ้งเท้าแล้วการวิ่งโดยภาพรวมแบบวิ่งไกลๆ คู่นี้เป็นไงบ้าง
คู่นี้ ไม่รู้สึกถึงแรงกระแทกเลยเพราะว่า มันมี J-frame คอยช่วยเรา
อ่า
ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน แตกต่างจากรุ่นเดิมเท่าไหร่
อืม
เพราะว่า มันก็ไม่ได้เปลี่ยน
คือไอ้ตรงข้างล่างคือแทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยดีกว่าตรงครับรุ่นนี้เปลี่ยนแค่
ด้วย ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลย
upper อย่างเดียวที่เหลือ midsole outsole ตัว J-frame วาง pattern เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเป๊ะ
เป๊ะเลยเรื่อง feeling การวิ่งระยะใกล้ระยะไกลการทำความเร็วอะไรพวกนี้ครับ คือดีเหมือนกับตัวรุ่น 3 เลยว่าง่ายๆนะครับเอ็นอุ๋ยเท้าแบนอุ้งเท้าแบนเนาะถ้าเกิดใส่รองเท้า
ใช่ค่ะ
neutral ปวดอุ้งเท้าไหม
จริงๆแล้วในส่วนที่ เห็นอย่างชัดเจนเนี่ย จะเป็นที่ข้อเท้าล้มเข้าด้านในมากกว่า
อ๋อข้อเท้าบิดมากกว่า
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ยังมีแบบ
อ่าฮะ
บริเวณช่องว่างตรงอุ้งเท้าอยู่
อ๋อ
มันก็เลยไม่ได้รู้สึกปวดตรงนั้นแต่ว่ามันจะรู้สึกถึงแรงกระแทกตรงบริเวณที่ข้อเท้ามันล้มเข้ามากกว่า
อืม เพราะฉะนั้นวิ่งนานๆก็จะปวด
ใช่
ข้อเท้า
ใช่ค่ะ
โอเคอันนั้นคือการใส่รองเท้า neutral นะครับแล้วพอมาใส่รองเท้า stability อย่างตัว arahi เนี่ย อาการตรงนั้น
สบายขึ้นแน่นอน
สบายขึ้นนะเพื่อนๆสบายขึ้น
ใช่ เพราะว่ามันดัน
อ่าฮะ
จากที่มันล้มอย่างนี้ปุ๊บ
จากที่ ไอ้เมนูเนี่ยให้เพื่อนๆจะได้เห็นภาพคือล้มอยู่อย่างนี้นะครับถ้าเป็นรองเท้าปกติ
ใช่แล้วมันก็ โดน J-frame ดัน
ดันขึ้นมาฟึบขึ้นมาอย่างนี้
ขึ้นมา
องศาการวางเท้ารองเท้ามันก็ดีขึ้นก็เลยทำให้ไม่ปวดข้อเท้านั่นเองนะครับ
มันก็ดีขึ้น ใช่ ค่ะ
ถือว่าคู่นี้ผ่าน
คู่นี้ผ่าน
เยี่ยมครับแล้วถ้าคนอุ้งเท้าปกติมาใส่ คู่นี้ได้ไหมคืออยากได้รองเท้า support ตอนวิ่งระยะไกลอะ ใส่ได้ไหมคนเท้าปกติเพราะฉะนั้นก็ต้องพิสูจน์ครับผม แอดมินจุ๊บฮะไปลองมาแล้วเดี๋ยวเราเรียนเชิญแอดมินจุ๊บมาดีกว่ามาสัมภาษณ์กันหน่อยเป็นไงบ้างนี่ แอดมินจุ๊บมาแล้วมากับ
สวัสดีครับผมแอดมินจุ๊บนะครับ
หลังจากที่แอดมินจุ๊บไปลองมาแล้วคู่นี้วิ่งไปกี่กิโลได้ครับ
ผมลองไปประมาณ2ครั้งนะครับ ก็อยู่ประมาณ10กว่าโลครับ
อืม
แต่รู้สึกได้เลยว่าคู่เนี้ย เวลาลงเท้าเนี่ยมัน firm มันไม่ยวบ แล้วมันมีแรงส่งดีดเด้งได้ดีมากนะครับ
อืม
และสิ่งหนึ่งที่ชอบมากเลยคู่เนี้ยคือ เวลาเรา ยูเทิร์นหรือเราเข้าโค้งเข้าอะไรเงี้ยครับ มันมีตัวไกด์เท้าจริงๆ มันทำให้เรารู้สึกแบบมีความมั่นคงตรงข้อเท้า ผมว่ามันรองรับได้ดี โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้ทั้ง Clifton 6 แล้วก็มาลองตัวเนี้ย
อ่า
ถามว่า ถ้าเกิดคุณอยากได้รองเท้า support ที่ดีๆหน่อยอ่ะ
อืม
แต่ทำความเร็วได้อ่ะ
อืม
คู่นี้ทำความเร็วได้ดีกว่า Clifton 6 แน่นอน ตอบสนองได้ดีกว่า
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดความสบายความวิ่งเรื่อยๆ วิ่งสบายๆอ่ะ Clifton 6ยังสบายกว่า ถามว่าเท้าปกติใส่แล้วมันรู้สึกดันไหมอะไรไหม
อืม
มีดันนิดนึงนะครับสำหรับอุ้งเท้าผมนะครับ แต่ไม่ได้ดันจนแบบ รู้สึกเคืองจนแบบว่าเฮ้ยหงุดหงิดแล้วจะวิ่งไม่ได้คือ
อืม
มีมันนิดนึงแต่เราก็รู้สึกว่ามัน ช่วยเราประคองหน่อยนะครับ
ทีนี้คำถามคือคู่นี้มันมีน้ำหนักมากกว่ารองเท้า ปกติ ตอนวิ่งทำความเร็วน้ำหนักมันเป็นภาระไหม
ผมไม่ได้รู้สึกว่าน้ำหนักมันเป็นภาระเลยนะครับผม
อ๋อ
วิ่ง4ไปปลายเนี่ยคือวิ่งได้สบายมาก
อืม
แล้วแบบรู้สึกแบบ รอบขามาดีมากนะครับ ความรู้สึกตอนนั้นนะผมรู้สึกนึกถึง Carbon X ขึ้นมาในหัวจริงๆนะ คือมันได้อารมณ์คล้ายๆ Carbon X เหมือนกันนะครับ
แสดงว่าคู่นี้แบบ ไม่ธรรมดานะถ้าแบบทำให้แอดมินจุ๊บนึกถึง
ไม่ธรรมดา
Carbon X ได้เนี่ย
แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกได้เหมือนแอดมินอุ๋ยนะครับ คือมันร้อนฝ่าเท้าผม
เออแปลกว่ะ
แต่วันนั้นนะผมวิ่งตอนประมาณบ่ายสี่สวนลุม
อ่า
แดดมันแรงมากคือแล้วตอนนั้นอยู่ในช่วงที่ทำความเร็วอยู่พอดีเลยจำได้เลยว่าจบโล6ปุ๊บเนี่ยโอ้โหร้อนฝ่าเท้ามาก
อ่า อืม
ผมก็เลยต้องผ่อนผ่อนพอผ่อนแล้วโอเคระบายอากาศได้ดี รองเท้าคู่นี้เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับเพื่อนๆที่หารองเท้า support ดีๆ
อืม อืม
วิ่งได้ไกล
อืม
แล้วทำความเร็วได้ด้วยแล้วมีหน้าเท้ากว้างเป็นหน้า
อืม
wide เนี่ย มันเพิ่มความสบายได้มากยิ่งขึ้น
อืม
อย่างนะครับคู่นี้นะครับ พี่ณนฤพล
พี่ณทีม Hoka
ใช่ครับ
อ่า
เลือกคู่นี้นะครับ Hoka Arahi 4 คู่นี้
อ่า
วิ่งลง100กิโล ultra ที่สวนรถไฟเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาครับ
คู่นี้นะ
ใช่ครับคู่นี้พี่ณวิ่งน่าจะถ้าเกิดจะไม่ผิดไม่ถึง9ชั่วโมง100กิโลกับรองเท้าคู่นี้นะครับว่า
เออ
มันสุดยอดแค่ไหนนะครับ
แสดงว่ามันพิสูจน์แล้วก็สร้างความมั่นใจให้พี่ณได้พี่ณเขาถึงเลือกคู่นี้ไปลง100 โล
ใช่
โอ้ คู่นี้เนาะก็อย่างที่แอดมินจุ๊บบอกไปแล้วครับว่าคู่นี้มันเหมาะกับคนที่ต้องการ support แรงกระแทกดีๆวิ่งระยะไกลได้ทำความเร็วได้ตอบสนองดี คนอุ้งเท้าปกติ คนเท้าปกติก็สามารถใส่ได้ แล้วก็แอดมินอุ๋ยก็ confirm มาแล้วว่าสำหรับคนที่เท้าแบนเท้าล้มนะครับคู่นี้ก็ให้การ support ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับสิ่งที่แอดมินทั้งสองคนบอกเหมือนกันก็คือมัน support ได้ค่อนข้างดี มัน ตอบสนองดีทำความเร็วได้นะครับคู่นี้นะครับ แล้วการเลือกไซส์ล่ะ เลือกไซส์
คู่นี้ ตรงไซส์ครับ
ตรงไซส์
แน่นอนฮะไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องลดเลยนะครับ
แต่ต้องบอกก่อนว่าที่แอดมินจุ๊บแอดมินอุ๋ยใช้เนี่ยคือรุ่นหน้า Y นะครับผมหน้า 2E ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่หน้าปกติล่ะหน้า D Dog อันนี้ อาจจะต้อง เพิ่มครึ่งไซส์สำหรับคนที่หน้าเท้ากว้างหน่อยนะครับแต่ถ้าคนที่หน้าเท้า ปกตินะครับก็ตรงไซส์ได้เหมือนกันนะครับก็คือแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือวิธีการวัดเท้าก็คือเอาเท้าลงไปวางบนกระดาษนะครับวาดรูปเท้าเสร็จแล้วก็วัดรองเท้าวิ่งสำหรับผู้ชายนะครับผมแนะนำจะให้เผื่อปลายเท้าไว้เนี่ย1 ถึง 1.5 เซนติเมตรนะครับก็คือวัดได้เท่าไหร่บวกไปเลย1 ถึง 1.5 เซนติเมตรแล้วแต่ว่า เพื่อนๆชอบเผื่อปลายเท้าเยอะน้อยขนาดไหนสำหรับผู้หญิงผมจะแนะนำให้บวก1เซนติเมตรนะครับผมและนี่ก็คือ ทั้งหมดของ Hoka One One Arahi 4นะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ย จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยแหละนะครับเพราะว่าเชิญแอดมินทั้งสองคนมาพูดเลยทั้งแอดมินที่เท้าล้มเท้าแบนแล้วก็แอดมินที่หน้าเท้าปกตินะครับผม และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจสั่งซื้อ Hoka Arahi 4 คู่นี้นะครับสามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์ runnercart.com นะครับหรือถ้ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถทักไลน์ ID @runnercart หรือ Facebook Runnercart หรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับเรายินดีให้คำแนะนำเพื่อนๆนะครับเราสามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิ่งสนามวิ่งอุปกรณ์วิ่งอาการบาดเจ็บต่างๆนะครับเพราะว่าเว็บไซต์ runnercart.com เราไม่ใช่แค่เว็บไซต์ขายรองเท้าวิ่งอุปกรณ์วิ่งแต่เราคือ เพื่อนคุณ วู้